สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ก็วันนี้เป็นวันที่ วันอังคารนะวันนี้นะวันอังคารปะ ไม่กล้า acting เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอใสเขาจะไป cover อายเขา <laughs> ก็วันนี้ก็พี่แจ็คจะพาน้องไปดูแอบส่องไกลๆนะ น้องแนนปิยดาช่องสามนะจ๊ะ แอบดูไกลๆไม่ต้องไปส่องใกล้น้องนะคะ ช่างลุงทำให้นะ อันนี้มาทำสีผมก่อน เพราะว่าเดือนหน้าน้องจะมั่นแล้วนะคะ แฟนหล่อมาก ที่ทำให้ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ แฟนหล่อมาก ช่างลูกเนี่ยตั้งแต่ทำผมให้น้องแนนน่ะลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถอยเมียมาได้สองคนแล้ว <laughs> ตั้งแต่ทำผมจริงๆเมื่อก่อนไม่ค่อยถ่ายเพราะขี้อายค่ะขี้อายไม่ค่อยให้ถ่ายคลิปพี่ลุงนะคะ ตอนนี้พี่แจ๊คก็บอกว่าให้เขาไปออกกำลังกายนะนี่นั่นนะอะไรเงี้ยออกคลิปปุ๊บมีผู้หญิงมาจีบ ตอนนี้ก็สลับคิวอยู่นะคะ ก็ไม่ว่ากัน อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการนะคะ ทำพอแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทำกันเองมาทางนี้ค่ะ แอบดูผมนี่นะคะน้องนะคะ แอบไกลๆนิดนึงค่ะอัปโป ชอบมาก คนนี้เดี๋ยวพี่เจ้าบอกนิดนึงค่ะ ตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยแอบมองแอบมองไม่ได้ชอบที่หน้าอะไรเขาหรือว่าจะไปแอบพิศวาสอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดแบบนั้นกับลูกค้านะคะ แต่ก็มีนิดนึงแหละ ชอบผมค่ะอัปโปนี่อัปโปของจริงเลยนะคะเนาะ น้องเพิ่งบอกน้องเพิ่งไปตัดมาค่ะอัปโปของจริงหยิกมาก คือน้องคนนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือฝนตกแล้วหัวไม่เปียกนะคะสึนามิมาก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ยังเป็นแบบนี้ฝนตกแล้วหนึ่งหัวเปียกหนึ่งหัวไม่ ฝน ฝนตกสามชั่วโมงอ่ะพายุเข้าอ่ะ หัวมันเดินเข้า เจอกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูผมสีผมน้องแนนตอนใกล้เสร็จนะคะ